กันจะสาว คลิปนี้เจ๊ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Supermom Standard Love Dance นะจ๊ะตัวใหม่เลยจ้ะจูบูจิบิมาก ตัว palette อายแชโดว์ของเขาคือให้มาแบบโอ้โห 20 สีไปเลยแม่เลือกใช้กันไปจ้ะ ลงสีแรกแล้วลงสี 2 ตามแนวนี้เลยนะจ๊ะ สีนี้จะเป็นสีที่ทำให้ตาเราแบบดูชัดขึ้น ลงแค่หัวแล้วปลายตา แล้วก็ตาล่างก็พอนะจ๊ะ ใส่ใจได้แค่มองใส่ shimmer ทองที่กลางตา วิธีนี้ก็จะทำให้ตาดูตื่นสดชื่นขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะลงไฮไลท์ที่หัวตาด้วย แต่อีกนิดนึงกลางตาให้ดูกลมโตขึ้นนะจ๊ะ กรีดอายไลเนอร์ แล้วก็ดัดขนตาด้วยไม้เสียบลูกชิ้นและไฟแช็กแบบนี้นะคะ ไม่ทำให้ขนตางอนขึ้นลดมากนะ สีลิปสติกนะคะ เป็นของ Supermom Glow Shine สี GS17 Take a Break แล้วก็ เป็นลุคนี้จ้า แล้วก็จะได้เป็นลุคนี้ค่ะ พูดเลยว่าฉันปวดหัวมากนะ ฉันสวยเกินไปอะค่ะคุณ <laughs> ก็แค่นี้แหละค่ะทุกคน บาย